มาแล้วครับน้องสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี งัวงามงัวเลี้ยงงัวสาวงัวทองงัวไทยๆงัวเหนือนะครับผม โอ้มืดฟ้ามัวดินครับนัดนี้งัวเขาหลาย งัวเขาหลายควายเขาหลายนะครับผมนัดนี้นี่ครับเอ้า คอยเหลือคอยพิจารณาครับสำหรับท่านที่ตามหา งัวไปเลี้ยงหรืองัวไปขุนนะครับผม เอาไปชมราคาแล้วกันครับพี่น้องไปครับ ชุดนี้ขายหรอบ่
ยังอยู่ครับ
ไล่อะไรจะบาทครับฮอนโลแนวนี้
คู่นี้มันสามหมื่นหกครับ
อืมเอาเป็นคู
ครับ
คันเอาตัวเดียวเดี๋ยวได้อยู่บ่
ถ้าเอาตัวเดียวสองหมื่นสองครับ
อ๋อตัวนี้สองหมื่นสองตัวนั้นดิ
ครับ ตัวนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าเออนี่ครับคันเอาตัวเดียว แต่คันเอาเป็นโคมนี่สามหมื่น
สามหมื่นสองมอง
สามหมื่นสองหมองขาย เนี่ยคันเอาเป็นคู่คันเอาตัวเดียวกับสองสองตัวนี้นี่ครับ แม่สาวเวิร์ดบ่ครับนี่ แม่สาวสวยๆหัวโลนอย่างดี นี่ครับธรรมชาติเลย โอ้ นี่ครับยืนดีบ่ตีบ่ปากเลย <laughs> หัวดีนี่ครับ
ครับโห่โห่โห่ หัวผู้เฒ่า
หัวบุเถานะครับผมหัวโลนอย่างดีเด้อไผมักหัวโลน หลายๆคนถามหานี่จัดให้แล้วเห็นบ่ดี ครับผม ตัวนี้หมื่นเก้าตัวนั้นสองสองนี่ครับเครื่องดำดีพวกหางยาวกัน เบื้องถ่ายเบื้องเครื่อง
ข้อหมื่นตรงนี้
นี่ครับ ตัวนั้นบ่พอหมื่น ไปไปมันอาจจะอ้วนโพด <laughs> ระวังระวัง <laughs> ตัวนั้นบ่พอหมื่นไปแล้ว มันงวดอ้วนตัวนั้นนี่ครับ พวกนี้จังอ้วนๆพร้อมใส่งานเลยพร้อมสม เมืองไทย สวยๆครับตัวนี้ นี่ง่อยอีละพอดีง่อยยางผ่านเมืองไทยเมืองเครื่องให้ งามดีครับตัวนี้สองสอง หมื่นเก่าหัวโลนพร้อมเด้อไฟมักหัวโลนแบบนี้ สวยๆเลย นี่ครับโครงสร้างส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก สวยๆแบบนี้ละ
การของถอนอีกนะประกันให้อีก
แข้งขาเกือบเรียบดี ประกันแข้งขาให้นะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์เก้าสี่สี่เจ็ดสามสี่ศูนย์ห้าห้าครับ
ศูนย์เก้าสี่สี่เจ็ดสาม
ครับสี่ศูนย์ห้าห้าครับ
สี่ศูนย์ห้าห้า
ครับ
อำเภอใดครับ
อำเภอพิบูลครับ
พิบูลนะครับผมโอ้เด็ดโตงามนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่เอาใครสนใจโทรมานะครับพี่น้องเอามันหมานพ่อ ครับผม เป็นยังไงคือกอดรูปค่ำอยู่บ้านนี่ <laughs> เจ้าบ้านน้อง
สาวครับ
แม่สาวสวย
สาวสวยหูหูเชื่องเชื่อง
เปิดไว้
เปิดไปหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าพันหรือหมื่นห้าร้อย
ห้าพันห้าพัน
หมื่นห้าพัน
ห้าร้อยรูปครับห้าร้อย
หมื่นห้าพันครับราคาตั้งไว้ห้องไว้ ระวังพ่อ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  งัวใครละรุดแลนมาเลย คุณ
เจ้าบ้านนู้นน่ะ หมื่นห้า
หมื่นห้าพัน
ลดได้ คือว่าหลาย
มาเป็นหมื่นห้าร้อยเลย <laughs> เอาห้องไว้ห้องไว้ แบ่งกันไปเลี้ยงครับแม่สาว หมื่นห้าพันนิ่งไว้อีหละนิ่งไว้ เดี๋ยวเบิ้งต้นโต รับตัวเหี่ยวอีตัวนี้เครื่องดำเบือเรื่องดี
ขาใหญ่
นี่ครับ เครื่องดำเครื่องใหญ่แบบว่าบ่มีตำหนิหยัง
ประกันให้ครับ
ประกันตำหนิเบิ่งเบอร์เรื่องเบิ่งฉีด เบิ่งหน้าตา นี่ครับ
หูเฉียงเฉียงนี่ใช้ดี
หูเชื่องดี เอาไปเกลือ กินหญ้าส่วนนี้หญ้าหลาย บ่ต้องเลี้ยงหลายโตเลี้ยงเท่าละโตนี่นะมันยังบ่เมื่อย
นี่ละตัวงาม
เออไปเป็นเครื่องตัดหญ้าไป
ๆเดียวงามๆเกียดเอา
เออ เอาหมื่นห้าพันอยากโทรมาเมื่อใดน้อง
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
หกแปดสองหนึ่งครับ
หกแปดสองหนึ่ง โอ้ต้นโตดีเนาะ ใส่ได้อันนี้ผ้าเบิ้งงัวเลี้ยง สวยๆ ประมาณนี้แหละ เอาผ้าเบิ้ง ของไปเลี้ยงอีก ไล่ระยะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นพันตัวนั้น
ตัวนี้ขาถูกหัวเหนือ
อ๋อตีเนื้อจักบาท
ตัวนี้หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันห้าร้อยตีราคาเนื้อ สองหมื่นพัน หมื่นเก้าพันห้าร้อยตีราคาเนื้อตัวเล่เนี่ยจักบาท
ตัวนี้
พอจักเนาะงัวเพิ่น ตัวนี้งัวเลี้ยงเนาะ สองหมื่นพันป้าดโค้งสากสูงไงครับตัวนี้ ส่วนสูงร้อยสี่สิบได้นะครับตัวนี้ งัวงาม เครื่องดำดีห่วงหางยาวนะครับตัวนี้งัวสาวสวยๆ สูงร้อยสี่สิบนี่แหละประมาณนี้ตัวนี้ยังตีราคาเนื้อ ว่าหมื่นหมื่นเก้าขายหรือเปล่า ตีราคาเนื้อไปหมื่นเก้านะครับตัวนี้ ใครสนใจหมื่นเก้า ตีราคาเนื้อเลยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงสวยๆเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
สามหนึ่งสี่ศูนย์
สามหนึ่งสี่ศูนย์ เบาๆวันนี้ <laughs> เหลือสองตัวนี่บ่
แม่นครับแม่นครับ
โอ้ขายดีเนาะ เอา
เอางัวมาสี่ตัว
เอามาสี่ตัว
ขายเวียดตัวนึง
ขายเวียดแค่บาทแบบนั้น
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดอืมโอเคมันมันครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวขายให้เวียดก่อน ตัวนี้ขายให้เวียดไป ราคาซื้อขายจริง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่ครับพอสีสีแล้วเขาก็เอาอัน นัมเบอร์มาติดนะครับไม้เหล็กมาติดไอ้ไว้เข้ามัน เวลาเฮ็ดใบซื้อขายเฮ็ดขนส่งก็จะได้ ตรวจสอบได้ง่ายนะครับตัวนี้ขายให้เวียดหมื่นเจ็ด ประมาณนี้เด้อพี่น้องตรงโค้งใหญ่ๆ อาจจะพร้อมนิดนึงก็บ่เป็นหยังได้ว่าได้โค้งใหญ่ๆนี่ก็ไอ้ความเถ่า หมื่นเจ็ดแข้งขาดีได้ครับแข้งขาดีเขาตีต่ำกว่านี้อีกนะครับผม ต้องปกติ เอาแม่สาวสวยมาแล้วของพ่อไทยไม่เจริญวันนี้ เจ้าบาทนะพ่อ
ได้ละหมื่นห้า
นี่ไงเดี๋ยวบอกหมื่นห้า
เออหมื่นห้าแม่น้อยนี่ก็หมื่นห้า
หมื่นห้าครับสวยๆแบบนี้ละคัดพิเศษมากแล้ว ลูกสาวไปพ่อ
ลูกไทบ้านเท่านี้ล่ะ
ลูกไทยบ้านได้ว่างามดี นี่ครับโค้งสร้างโดยรวมหมื่นห้าพ่อเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง มือเรื่องน้ำลางหมื่นห้าตัวนี้เด็ด
ตัวนี้ก็หมื่นห้าคือกัน
หมื่นห้าไหมแม่
ลูกเขาจัดตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาว ลูกสาวหุ่นตันบ่ ตัวแม่คือกัน
สาวทองคำแท้ตัว
โอ้เขาท่าแห้ง
ทองคำแท้ ลองตั้งหลังตรงปัญญัง
ตัวนี้ หุ่นตันเหมือนกัน
หาโนผูกเป็ด
ไปทางหุ่นมันไปหาเอื้อย
เออได้ใหญ่
ต้น นี่เดบ้านนี่พ่อต้นรูปร่อเลยเด
อันนี้ลูกสามสิบเอ็ด
อืม
ห้องไว้หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดเดือน
แปดเดือน เออ
ลูกไส้สามสิบเอ็ด
เออสามสิบเอ็ดมีใบมีหลอดครบหมดเอกสาร
โอ้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยตัวนี้ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเลยตัวนี้ ลาบน้องน้ำกันเบิดเลยเป็นสี่เหลี่ยมดี ลูกไส้บอกสามสิบเอ็ด
เออแปดเดือน
แปดเดือนสูงกับประมาณร้อยสามสิบอยู่พอ
ว่าสิถึงอยู่เนาะ
สูสีอยู่
คือว่าสิถึงอยู่ดอกร้อยสามสิบบวกอยู่ประจำ
พอพันนี่ต้องนอกตั้งล้างตรง
แม่นออกทางหลังตรงดีปัญญัง
นี่ครับ นิ่งไว้ได้บักละ นี่ได้บักหน้าตาโอ้หูดีตัวนี้
โอ้ดีปัญญัง
นี่ครับนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นี่ครับ
ผูกข้อ
นอกตั้งล้างตรง
นี่ตาซื้อมองว่าใจบางอันมันต่างกันเนี่ย
ครับ
เราเอามันเดี๋ยวผูกเด้อเต้าเด็กๆมัน
นอกตั้งหลังตรงโอ้
ยืนสวย
เรียมโตดีแห้ง หนังหนาซาใหญ่ ครับ <laughs> นี่ครับ แข้งขาเกือบเรียบดี เบื้องเล็บกับจิกดีขนาดเลย ว่าแม่นเล็บมาพุ่นละ
เนี่ย
โอ้ย่นย่นเลย
ก็ดีสั้นดีปัญญัง
เบื้องไข่เบื้องไข่
เอาหางไงปัญยัง จะได้ดูบวชไหว้
เงาหางใหญ่แห้ง
นะ นี่บ่รู้บวชไหว้ บวชไหว้ขายแล้ว
เงาหางเบิ่งครับเงาหางแบบใหญ่เลย
เดี๋ยวจะรู้ผมน้ำโซ่โอ้
หางใหญ่หางแง่ โห่ดีครับโห่เชื่อง โอ้ เอาสามสิบเอ็ดนี่หมื่นแปดตัวแดงๆเลยพ่อ
แดงแดงนี่หมื่นเดียว
หมื่นหนึ่ง
หมื่นเดียว
ลูกท้องแดงหรือ <laughs> แดงอะไร
ลูกพริกแดงตัว
ลูกพริกแดง
เออ ลูกพริกแดงคนนี้
ตัวนี้ลูกบอกพริกแดงครับแดงโอ้แดงให้ก็บอกพริกอีดี
แดงเป็นแดงบ่แดงแต่แขว
<laughs> บ่แดงแต่เขียวโอ้ยแดงคักแดงเนี่ย
ดังกับบ่แดงนี่พอ
โอ้นี่ครับเข้า
บ่
<laughs> เข้ายังแดง
เข้ายังแดง <laughs> มักวินเลี้ยง
เบิ่ง โอ้แดงแห้ง
ซ้ำเป็นซ้ำ
เอาสูสีกันตัวนี้หมื่นหนึ่ง
แม่น
ตัวนี้สิบแปด
เนี่ยยี่แปดห้าร้อยน้ำตัวหนึ่งม้วนนั่นตัวละหมื่นห้า
โอ้ ครับผมสองตัวนั่นหมื่นหาเนี่ยตัวงามตัวแม่นั่นก็งามเหมือนกันตัวน้อยๆก็งามครับ โอ้พันธุกรรมดีอ้าวใครสนใจยังโทรมาเบอร์ได้พ่อ
เนี่ยศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด
เออพ่อไทยเจ้าเก่าไว้ขายกันทานี้เจ้าเก่า
พ่อไทยเจ้าเก่า เอาโทรมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องวันนี้ถ้ารับโทรศัพท์แล้วออกไม่อีกว่าสันโทรศัพท์
แม่นแม่นโทษมาแล้ว แม่น
<laughs> ลางคนว่าโทรมามาคือคือบ่รับเพิ่นวะลางคนว่า
อันนั้นนี่ยังก็ยังยังโทรมาเด้ได้ขายไปสามตัว
คนโทรมา ครับผม
สระบุรี
อ๋อครับผม
มาเบิ่งแล้วเจ้าล่ะ
ครับผม ไปสระบุรีเพิ่นก็มี
แม่นสระบุรีก็ฮอดสระบุรีมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ครับผม โอ้
แล้วก็อันอำเภอเขียงท่าไห้ท่าให้
ครับผมอืม
สองรอบไปส่งมาให้ได้รอบแรกสามตัวรอบสองตัวหนึ่ง
เครื่องใน ครับผม เหมาะเลยวะดิ
แม่น
<laughs> หามันหมานพ่อ
ญาติกันเท่านี้ก็ยังได้
ครับ
เอาวันม่วงนี่เลยเดี๋ยวสูตรใหม่มาให้
ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด
แม่นเยอะ
นี่ละไปสนใจเด้อพี่น้องโทรมาด่วน
ใจต่อมาเลย
เอาไปหาอนาคตพอพัน รูปรอหน่อยน้อยนี่ครับนี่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 นิ่งไว้บักละอันนี้โอ้ยต้นไม้มันสิคัก <laughs> งัวหน่อยงัวหน่อยยังว่ามีเข้ายังว่ามีเมา
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน นอกตั้งหลังตรงนี่ครับเบิ้งเหลี่ยมตัวดี เปิดราคาไว้
หมื่นเก้าร้อย
หมื่นหนึ่งอีกเก้าร้อย เบิ้งนอกตั้งหลังตรงเหลี่ยมตัวดีนี่ครับ แข้งขาเกือบเรียบดี นี่หน้าตายิ้มไว้บักละยิ้มยิ้มโอ้เข้าท่าเว้ยเป็นแต่ยุกดียุกยุก ครับยุกดีครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเปิดไว้
ลูกพี่เอ็มหกแปด
ลูก เค เอฟ หกแปดโอ้ไข่งามดีความ เบิ้งถ่ายเบิ้งไข่ นี่นี่นี่เหลี่ยมตัว อยู่ใต้ต้นไม้พอดีเลยพี่น้องมันอาจสิแสงบ่ถนัดปานไหนแสงบ่ชัดแต่ว่าเนื้อหนังดี
แม่นครับ
เบิ้งหน้าตา
พอพันแน่นอน
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
เบิ่งจังไดก็เป็นพอพัน
พอพันพอพันรูปรอเงี้ยๆดีโทรมาด่วนเบอร์ไหนบ้านี่
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้าครับ
สามสองเก้า
ครับผม
โอ้หนังเป็นหนังเลย แข้งขา เล็บตั้งจิกว่ามันหมาเลย ว่ามันเล็บหมานะครับผมเบิ่งเล็บ เบิ่งบือเบิ่งเรื่องโดยรวมเหมาะครับ นอกตั้งหลังตรงนี่ครับ เป็นได้ไงเป็นหนาหลายอ่าโอเคมันมัน
เออจังถามเพิ่นเพิ่นลาเว้าไว้ซื้อดอก
ขายจากบาทแล้วบัดนี้
โอ้อันไหนขายตัวครับเพิ่นมาต่อเพิ่นสิขายตัวแรกครับผมสิขายตัวแรก
บ่ เจ้าบาทเจ้าบาท
ผมอยากได้หมื่นสองพันแปดกับสีรถให้เพิ่นอีกอยู่ครับ
หมื่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับผม
ห่วย รักหมื่นก็ได้ของดี <laughs> หัวโลนพร้อมบ่
ครับ
หมื่นสองพันแปดร้อยเบิ่งเอาพี่น้อง เฮาสิขายบ่ครับเป็นเฮา <laughs> หมื่นสองพันแปดร้อย
ว่าจี ลดให้เพิ่นอีกจักหน่อยอยู่หมื่นสองพันแปดร้อยก็ได้
ครับผมท่านกำลังซ่อมอยู่ ต่อรองมึงเอาพ่อ ซ่อมมึงเอา บ่เป็นตัวน้อยเลยถึงว่าสาวบางงามนึง หมื่นสองพัน
แปดร้อย
แปดร้อยปาด
ว่าจีลดให้เพิ่นอีกจักหน่อยอยู่ครับ
ในเรื่องความยาว ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับพื้นเรื่องน้ำล่างดี เขาท่าอยู่
ต้องหน้าบ่
อ๋อตัวนี้ขายแล้วป่ะครับ
ขายละค่ะ
อ๋อ
ได้บ่ตรงนี้เนี่ย
ตัวนี้ขายไปแล้ว เจ้าบาทเนี่ย
ขายเพิ่นหกพัน
อืม สวัสดีครับผม
ตัวนี้บ่ยากไปส่ง
ขายไปแล้วหกพันตัวนี้นี่ครับน้องแซ่ว่าไปส่งอยู่ พอซื้อว่าพี่น้องว่า <laughs> หกพัน
คนซื้อๆนี่เอาถามเราติ
หกพันซื้อๆกลัวสิ
นั่นน่ะ บ่เสือบ่เสือข่อยว่าข่อยขายหกพันว่าข่อยขาย
กลัวสิท้องพ่อ ฮะกลัวสิท้องท้องมาแล้วก็มันอีกหกเดือนเจ็ดเดือน แบ่งกันไปเลี้ยงครับหกพัน
ไปน้ำกันลูกไปน้ำกันลูกไล่ก้นให้อ้ายเด้อ
โอ้ขากแห้ง
ลูกลูกไล่ให้แซ่บเด้อลูกเด้อ
เอานี่ละอันนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่ ใกล้ๆกันนะเพราะมันหมื่นกว่าบาทแค่นั้นนะครับผมตัวตัวนี้ เอาประมาณนี้ครับพี่น้องเอามันมันครับผม มากตัวนี้บ่พ่อ
แม่นมามาตัวนี้ละเดี๋ยวนี้ยศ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 
โอ้โอ้
เออ
โอ้อยู่อีลาอยู่ อ้าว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  โอ้มาอยู่หมองสุดละมุนพอดี กำลังมักอยู่พ่อเรากำลังมักอยู่
ว่า เออ มันว่ามันว่าหมื่นเก้าห้าสิบเดือนนี่
หมื่นเก้าห้าสิบ
เออ
อืมนี่ครับกำลังซ่อมอยู่
ไปต่อหมื่นห้าที่เดือนนี่ เออ
<laughs>
เพราะว่ามักยศนี่
ว่าหมื่นหาอ้าวพอเรากำลังต่อว่าหมื่นหาเขาสิขายให้บ่บาทดิ
เออ เออ
<laughs> ต่อได้อยู่ดิ
ก็สิซื้อได้อยู่ต่อได้อยู่คนสิขายหรือบ่ขายเท่าไหร่เดือนนี่
ครับต่ออยู่ดิ
เออ
ระวังแอลเด้อพ่อระวังแอลระวังแอลพ่อมันยังเขามีเขาเนี่ย
เออ
ขนาด
ก็สิบ่ใครก็ไปไปซื้อบ่หนึ่งเขาเนี่ยอยู่บอกว่าหาของห้างไว้นำ
โอ้ <laughs>
<laughs> หาของห้างไว้นำซื้อของ
เออขอเราใครก็จะไปซื้อแนวหนึ่งเขา
เออ บ่หนึ่งเขาได้อีกนะ
ครับ
ก็สิเอาไอ้นี่ล่ะมันเป็นตาเลี้ยงอยู่นะคือว่า
จุดเด่นมันคือคืออย่างพ่อจุดเด่นที่พ่อมักตัวแนวนี่
บ่บ่บ่ เออเว้ยมักนั่นมันหนังหนาเนี่ย
โอ้
ที่มักที่สุดคือ มันโหนกนี่นะ
หัวโหนก
แม่น
ห่วยบ่คือหนึ่งเขาอีกบ่พอดีว่า
มันมักหัวโหนก บ่มักดอกหัวแบนๆนั่น
หัวโหนกๆใหญ่ๆระวังเอวจังหน่อยพ่อหลังๆอย่าเฮ็ดเล่นเด้อพอดี
เออแม่ ยาได้ยาได้ กำลัง นี่งัวอยู่
ง่วงงามง่วงงามหนังหนาซาใหญ่
ได้ได้พ่อใหญ่
มาเครื่องน้ำบ่พ่อ
ว่าท่านว่าเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าหมื่นเก้าห้าสิบ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ต่ออะไรอยู่เนาะ แม่น
ให้หมื่นหาแล้วเขาสิขายบ่ดีบ่แล้ว <laughs> เขาบ่ขาย
เออ
ตัวเดียวบ่ขายดีบ่ดิ เครื่องดำพ่อแม่นบ่พ่อ
แม่นเครื่องมันกระดำพร้อมหูกระดำพร้อม
อืมเครื่องดำหูดำ
แต่ว่าม้วนม้วนน่ะบ่ได้เรื่องของเขาได้ดำบ่ดำ
มาคือเอาบ่
เออเออมันคือเขา <laughs>
<laughs> เออเดี๋ยว
โอ้ ย
สีสันบรรยากาศแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งงัวต้องมาเบิ่งเอาอันนี้ละมาบายเบิ่งจับเบิ่งแนวนี้ไล่เบิ่งนี่ครับ เนื้อหนังพอเราเบิ่งคักขนาดเด้
มันร้อยปานใดนอนนี่วะ
ปวด
แต่ร้อยสามร้อยสี่อยู่ว่ะฮะ
ร้อยสี่พุ่นนะพ่อนี่
แม่นบ่
ร้อยสี่สิบพุ่นแนวนี่
ร้อยสี่สิบได้บ่
ครับนี่นี่เครื่องใหญ่ๆเครื่องดำๆนี่ เงาหางใหญ่ โอ้เขาท่าครับแม่นี่
เจ้าบาทเพิ่นว่า
หมื่นเก้ากำลังต่อกันอยู่ครับ
ว่าหมื่นเก้า หมื่นเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าห้าร้อย
ฮะ ว่าหมื่นเก้าห้าร้อยบ่ทันได้กันดอกแต่ว่าต่อรองกันอยู่
ต่ออยู่ ให้หมื่นห้าแล้วว่า
เออ
ให้อยู่แต่เขายังมาว่าตั้งไหนพอดี
เออว่าท่านว่าจังได
อ้าวต่อต่อไป
เออว่าหูมันก็แค่ปากอยู่นั่นนะ
ต่อท่าอยู่
หนังมันคือยังซาดี
อืม อ้าวปล่อยมันต่อเรากันต่อครับพี่น้องนี่แหละง่วงงามงามเนี่ยนี่ มันมานพ่อมันมาน
ว่าพญายโลบนี่แหล้วว่าตัวนี้กับสองตัวเนี่ยมันมานำกัน
ครับผม
ร้านเพิ่น
สุดยอดเลย
เนี่ย
แจ่มแจ่ม
คือแล้วเขาก็บ่อยากได้
โอ้ คนมาหลายครับมันมาหางัวไปเลี้ยง
ข้างไว้เอาน้ำตู้ก็ได้ดอกเงินหลายคน
ข้างเสียมาติดใส่
จังไหนล่ะพ่อเบิดแล้วบ่ทางนี้
ข้างก็ได้ว่ายากหรอก
เต้นี่ก็ยืม
แล้วป่ะ
ตัวใด
ฮะ
ตัวใดพ่อ
นี่แม่ลูก
ขายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ย่างย่าง
ใส่ลูกมันตัวใด
ผู้หุ่นดูดนุ่มจะจะ
เอากำลังดูดกันแจ้บาทละพ่อ
พันกว่าน่ะ
ว้ามาได้สิครับ
แจ้บาท
เอาเก้าพันหาไปผมลดเงินให้ก็ได้น้ำขอนั่นผมเดียวหมื่นพัน นั่นน่ะนี่แม่มานั่นผมประกันให้กันประมาณบูฮูเอออีแม่น่ะ
อืม โอ้แม่มัน เออ
ตัวนี้ราคาอยู่เปิดไว้อยู่ไอ้หมื่นห้าพันหาแม่ลูก
แม่ลูกนี่หมื่นห้าพันห้าร้อยรุ่นไทยกลางๆร้อยสามสิบ
แม่ ลูกแม่ลูกแม่
ลูกตัวแม่
ว่าลูกตัวที่สอง
ลูกตัวแม่ลูกตัวที่สอง
เออ
นี่เรียบร้อย แม่ลูกนี่หมื่น ห้าพัน ห้าร้อย นี่ครับหน้าตาแม่อันนี้โอ้ลูกแบบงามตัวนี้
ลูกงามลูกงาม
ลูกโอ้ลูกแดงยังครึ่งเลยตัวนี้
เออ นั่นนั่น ของลูกก็ซื้อ
ตัวอันทองนี่พ่อ ตื่นเวทีนักมวยเก่า
ฮะ
เดี๋ยวยางเมืองตัวทองกันทางพี่
ซื้อมาอะไรมาเลย
ซื้อมาสามหมื่น
ตัวทองเงี้ยบาทพ่อ
เจ้าทองในห้องหมื่นที่มาร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
มีลูกเพิ่ม
เหลือยักตัวพ่อเหลือยักตัวเหลือแค่นี้บ่
ว่า แม่นแม่ม่านแม่น
แม่นี่กับมาเหมือนกัน
ม่านแม่น่ะม่าน
เจ้าบาทเหรอครับ เจ้าบาทพ่อ
แม่หมื่นเจ็ดพันห้าม่าน
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้งวดทอง โอ้หลายตัว เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
แปดสองหกแปด
แปดสองหกแปด
แม่นี่ขาวแล้วก็แม่นนี่ขาวแยกลูกแม่น
เอาอีขาวกับแม่น จักบาทพ่อแม่ขาว
ตัวนั่นก็หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันทองอยู่บ่
อีนั่นบ่ได้ประกันท้องแต่ว่าสมเข้าลูกมันแล้ว
อืม สมแล้ว
แม่น
หรือขายแม่ลูก
บ่ตัวนั้นขายลูกมันดีขาวเลย
อืมขายแต่ลูกมันไปเหลือเหลือแม่มัน
อีดูนุ่มแม่นแม่น เออ
แม่บักใหญ่กันร้อยสี่สิบคนละแม่ก็ได้
แม่น ครับแต่ว่าตัวนี้บ่ขายแม่นแม่นบ่โทษ
อ้าวเบอร์โทรตามนั้นนะพ่อเนาะ นี่แหละโอเค ลุ่มเขาไหนเนาะเห็ดยังเนาะท่านนี่ คนลุ่มเห็ดยัง ห้อยห้อยมันลุกก็ได้บาดนี่ โอ้ ห้อยห้อยทหารมาใหม่ตัวนี้
อย่าไหน
<laughs> เจอทหารเลย
จักบาทไรเบียกว้างนี่มา มันมีลูกแล้วพอลูก
ฮะ มีลูกนำ
ฮะนั่นน่ะลูกมัน มีลูกแม่ลูกแม่ลูกครับ จักบาท
แม่
มันหูหมื่นกว่าบาทนั่นนะครับ
เมื่อเท่าไหร่
หมื่นห้าพันห้าผมห้อง
ทหารมาซื้องัวบาดนี้
ต่อได้อีก
นั่นนั่นนั่น <laughs> ทหารผ่านมาซื้องัว งัวไทยมันหวงลูก ตัวได้พ่อสิขาย
ตัวนี้
รูปร่อนี่บ่
รูปร่อนี่
แจ้บาทละพ่อ หมื่นสองห้าร้อย ลูกไฟละพ่อ
ฮะ
ลูกไฟล่ะคืองามเนี่ย
ลูกบอกซี่ใบ
ซีไว้
ไปเอาสามร้อยที่ขั้นสิเอาเอาบอกมองเดียวเลย
หมื่นสองพัน
ไปให้เมื่อกิน
หมื่นหมื่นสองพันพอดีบ่
หมื่นห้าร้อย
อ๋อหมื่นสองห้าร้อยเอามีสองมีห้าร้อยนำ
ห้าร้อย
คืองามข้างแน่เด้อ
งามบอกทองรอเขาเอินมัน
ท้องรอ
ทองรอ พูด แต่นี่จะว่าจักร้อยนี่
ห่วยเป็นพันคนแล้วเจ็ดร้อยบ่ หรือหรือร้อยกว่าบาท
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ้าวหมื่นสองพันห้าร้อย
ขายแต่เมา ค่าสมกับสองพันหาละ
เฉพาะเมากับบ่แห้งล่ะค่าสมกับสองพันห้าล่ะ คือแดงคักแดงแน่เถอะ ตัวเถิกเลยพี่น้องพอพันหน่อยรูปรอนิ่งดี
ครับพอพันพอพันพอพันแบบสวย
ต้นไม้บ่หักตัว
บอบอบอ
<laughs> นี่ครับแดงเชียงเครื่อง
โซ่โซ่
โอ้ยระวังหลังเลยแท้เนี่ยนี่ ขั้นโซ่โซ่นี่ถ้าว่างทางหลังนี่
โซ่ร่างกายสมาร์ท
นี่ครับเบิ้งไห้เบิ้งดากให้
จับ
โอ้เขาท่า
ท่าทางเนี่ย จะเพิ่นมาก เบอร์โทรกิ่งกลางมากไหมจับ
กิ่งกลางมา โอ้เขาท่าแห้ง
จับไหลใบไหลไถหน้าบ่เป็น
จับได้ใบได้ เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทรเฮา
เบอร์โทรบ่
ที่เด็ด
ศูนย์เก้าหนึ่งสอง
ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง
สอง
สอง
เก้า
เก้า
เจ็ด
เจ็ด
สามหกสี่หนึ่ง
สามหกสี่หนึ่ง
สมัยรัฐมัน
โอ้
ช่อง
มาตรฐาน
ทรงตามมาอีกที่
หมื่นสองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยโต๊ะทั้งหลังหมดเด้โต๊ะเสือกจุ่มอยู่คนเดียว
เจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันเอ็ด
เจ็ดพันเจ็ด
โอ้เจ็ดพันเจ็ด <laughs> หูยินอยู่กับว่าบ่หูยินเว้ยปัจจุบัน <laughs> เจ็ดพันเจ็ดร้อย
ชัดเจนว่าชัดเจนว่า
อ้าวเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับตัวนั้น
มื้อนี้มีเบอร์โทรอะไรมันใจดีเนี่ยผู้เหมือนบ่อยากให้เบอร์โทร
ครับผม ครับผมมันงามเนาะพ่อเนาะ
มันงาม
เขาทายอยู่เอ้าใครสนใจครับหมื่นกว่าบาทพ่อพันรูปรอเฮา นี่ละ
แข้งขาดี
แดงยื่นเครื่องเลยบ่แดงแต่แขว
หนังหนาเนาะ
อู้คักคักคัก เห็นของงามแล้วบัดนี้
ใหญ่ไว้อะไรงอเนี่ย
หัวนี่ใหญ่ไว้ครับเขาทายอยู่
ฮะ
โอ้เล่นของงาม ห้วยตัวนี้บ่แม่นบ่
ตัวนี้ว่า
ของเขาเอ้า
นี่งามนี่
กันหากับชาลี่
คู่แฝดคู่แฝดคู่แฝด
คู่แฝด
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพัน
คู่แฝดของแท้นะครับเด้อ
ถือตัวละอันเจ็ดสิบห้าร้อย
สิบห้าร้อย ราคาห้องเลย
ราคาของไหวหมื่นห้าพัน
คู่แฝด
คู่แฝดครับทางนั้นโอ้โอ้โดดถึงกันแล้ว นี่ครับ
คู่แฝดคู่แฝดเบิ่งใกล้ๆเด้อ
ตัวผู้ตัวแม่ไอ้
ตัวผู้ ตัวผู้ทั้งสอง
อืมเดินหน้ามาให้เบิ้งข้างหน้าบ่มาแม่อีลาบักละ คู่แฝดคู่แฝด ตายบ่คู่แฝดก็มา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  มามา <laughs> มันบ่มาวะดิ โอ้เหนียวดีเนาะ
เดี๋ยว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 นี่เจ็ดเจ็ด
<laughs> บ่มาครับเอิญเลยก็บ่มาเอาไม่ละเอา คู่แฝดสูงกับประมาณต้นละเมตรยี่สิบนี่ละ เจ็ดพันห้าร้อยต่อไร่ แต่ว่าเป็นโคมนี่คือหมื่นหาต่อรองได้อีกนี่ครับเถิกทั้งคู่
เด็กทั้งคู่
คู่แฝดคู่แฝดเอาไปสิไทยชีวิต ไปไปเกลือจากมือสองมือเพิ่นว่า <laughs> ว่าเกลือหลายมือวันนั้นเนี่ยเอาตัวละเจ็ดสิบห้าร้อย เบื้องหน้าตาสายเถิกเลยพี่น้องสายเถิกตีราคาเนื้อว่ากันหมด นี่หน้าตาเอา
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาผมมีโฆษณาอย่างมากมายเยอะนี่
เออ
ผมมีอาวุธแล้วอาวุธบ่ได้สร้างนี่
เบาๆเลย ออกอาวุธว่าได้เอ้ยออกอาวุธว่าไหนวะดิเบอร์โทรไปไอ้
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
โทรมาโทรมา
ตัวละเจ็ด
ช่วงนี้ใส่แหง
ใส่แหงก็ที่สองดิอ้าวนี่ละ เถิกล้วนๆแก้วไปเลย กำลังซ้อมกันอยู่ แม่ลูกกำลังซ้อมกันอยู่ กำลังคิดวิเคราะห์ไก่แล้วล่ะพี่น้อง มาเลิงมาเบิงหลายๆคนเพิ่นว่า ห่วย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 
หกพัน เอา ปันพูดเลย พอทราบว่าแข้งทราบว่าแข้งห้าพวกนี้มาแข้งหาว่าขาซื้อสามพันแปดไปให้แปดพัน มันยังมันยังไง เจ้าเจ้าว่าว่าปาก แข้งให้แปดพันนี่ขาด
แค่บาทพ่อแม่ลูก
แม่ลูกหมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย อืมกำลังต่อรองกันเพิ่นเอาร่วมเลย นี่ครับกำลังต่อรองกันอยู่ หมื่นห้าพันห้าร้อย ตามเนื้อเรื่องเนื้อเนื้อผาเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อบังอยู่พอรอ แม่ลูกหมื่นห้าพันห้าร้อย สูงกว่าประมาณร้อย เก้าหาถึงร้อยสามสิบเลยครับ เขาทายอยู่เลย เหนือพ่วงหางพ่วงทาย ประมาณนี้แหละพี่น้องต่อกันต่อ เบิ่งเอาพี่น้องรุ่นใหญ่ หมื่นห้าพันห้าร้อย รุ่นร้อยสี่สิบห้าบัวครับโครงสร้างสูงใหญ่ไปเสียวไปขุนไปเกลือต่อ
แยกลูกแยกลูก
แยกลูกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ห้าร้อยขายเลยเมื่อเช้าห้องเจ็ดพัน
นี่ครับห้องไปเจ็ดพัน ขายสิบห้าเลยเด้อพี่น้อง โค้งใหญ่ๆแบบนี้ ต่อรองนิดหน่อยอยู่บ่พ่อ
ดีครับส่งฟรี
แต่นิดหน่อยอยู่บ่
นิดน้อยนิดน้อยครับ
<laughs> นิดหน่อย
ในอุบลส่ง บ่เกินห้าสิบโล
มีอีกตัวพ่อบ่นี่ เอามาหลายบ่
นี่สองสามตัวเลยครับ
เอาลักๆเหลือตัวนี้ตัวเดียวนี่ละที่เด็ด ไปเสียไปต่อ เอาโทรมาเมื่อไรพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
เก้าเก้าหนึ่งสี่
เก้าเก้าหนึ่งสี่ห้วยฝ้ายตระการนะครับผม
ห้วยฝ้าย คือเก่าคือดังมาก่อนขายแต่ง่วงงามกูมือนี่มันเศร้างามแล้ว
เศร้างามแล้ว เอาราคานี่ว่ากันโหลด
เอาคาด กิโลไปโลดไป
ราคากิโลไปเลย
ผู้มักเลี้ยงก็เลี้ยงไปโค้งยังไงสิ
หมื่นห้าพันห้าร้อย
เบิ่งเอาครับ
จักเสียว่าจังไร
ลูกงาม
โป่งบักใจหนึ่งอ้าวนี่ละประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
หามันมานพ่อ